สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่ วันนี้นะคะ เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง โจรขโมยวัว จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปรับชมกันเลยไปกัน Let's go วู้วู้ ฮายวันนี้กลับมาบ้านแล้วเรียนหนังสือเสร็จแล้ว แม่อยู่บ้านนี่ อึ๊บ ล้างเท้าก่อนล้างเท้าก่อน จุ่มจุ่ม แม่ครับผมกลับมาแล้ว โอ้วันนี้แม่เตรียมอาหารให้กินด้วยแฮะ ไม่ต้องไปซื้อเอง แม่ครับ แม่ กลับมาแล้วเหรอจ๊ะลูก กลับมาแล้วครับ ไปกินข้าวกันไปจ้ะ แม่ไปก่อนเลยนะครับ จ้า ว่าแต่วันนี้แม่ขายวัวเป็นยังไงบ้างครับ ขายได้ดีเลยจ้ะ ลูกค้าเขามาซื้อเยอะมากเลยนะจ๊ะลูก แม่ดีใจมากเลย เราจะได้มีเงินแล้ว ทุกวันนี้แม่ไม่มีเงินหรอครับ <laughs> หมายถึงเงินเป็นก้อนนะจ๊ะ เงินมันเป็นก้อนได้ด้วยเหรอครับแม่ ผมเห็นแต่ก้อนขี้ ก็เป็นก้อนเป็นปึกนั่นแหละจ้ะ อ๋อ งี้นี่เอง ถ้าเกิดเป็นปึกมันจะมีกี่ใบนะแม่ แม่ไม่รู้ แม่รู้แต่ราคา อยู่ที่ประมาณ ปึกละแสน ปึกละล้านอะไรอย่างนี้นะจ๊ะลูก โห ผมอยากมีเป็นแบบ ปึกละล้านเลยอะครับแม่ เพ้อฝันอีกแล้วนะเราอะ มันยังไงมันก็ไม่เป็นความจริงหรอกลูก ครับ โอ้ยวันนี้ทำไมแม่ถึงทำเผ็ดจังเลยเนี่ยไม่เอาละผมไม่อยากกินละ เผ็ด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  เผ็ดเว้ย หาน้ำกินดีกว่า ว่าบอพระบิดา เผ็ดเผ็ด เผ็ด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  วันนี้แม่ทำเผ็ดมากๆเลยเนี่ย หายเผ็ดละ ดูเหมือนว่าวันนี้แม่คงเหนื่อยมากๆเลยสินะ แม่ครับ ถ้างั้นผมไปเล่นกับวัวกับควายก่อนนะครับ จ้า เย้ เอาตัวไหนมาไว้บ้านดีนะ ตรงนั้นแม่เอาไว้ขายนี่นะลืมไปลืมไป เจอแล้วนี่ หวัดดี ปะปะไปเล่นเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ มาเลยมาเลยมาเลย ขอไปสามตัวก็แล้วกัน เออ มาส้นข่อยอีก นิสัยบ่ดีเด้อ เดี๋ยวจะบ่ให้เล่นบาร์บี้ดา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิ่งดมตูดกันด้วย นี่ นี่ อยู่เป็นเพื่อนฉันสักแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามา มีแต่ฉันนี่แหละมาย้ายมาอยู่ที่นี่ เพราะว่ามันไม่มีรถดี รถดีมอมอรถดีเหรอ ใช่ มันไม่มีรถขับมาผ่านมาเลยอะเออ มันแบบ เวลานอนมันก็จะได้สบายหูไงพวกนี้อะเออ เข้าใจไหมเจ้าวัวทั้งหลาย มอมอคอยบ่เข้าใจเด้ นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ไปดูเบนเทนหน่อยสิ ยังไม่ขึ้นมาบ้านอีกเลยเหรอเนี่ย 6 โมงละ เบนเทนลูก ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ขึ้นมานอนได้แล้วนะ 6 โมงแล้ว ครับแม่ แล้วก็เอาวัวไปเก็บที่คอกด้วย แม่พวกนี้วันหยุดนี่ผมขอวางไว้นี่ได้ไหมครับ อ่ะแล้วแต่ถ้าเกิดควายวัวหนีไปไหนนะ พวกเนี้ยตัวละเป็นแสนเลยนะลูก นะครับแม่เดี๋ยวผมผูกเชือกให้สนิทเลย อ่ะถ้างั้นก็ตามใจ รีบไปอาบน้ำแล้วก็มัดเชือกวัวเสร็จแล้วแล้วก็ขึ้นมานอนนะ หรือว่าทำการบ้านถ้าเกิดมีเข้าใจไหมจ๊ะ ครับแม่ ไปพวกแกฉันไปก่อนนะ พวกนี้ค่อยมาเล่นด้วยกันใหม่ มามามาไปอาบน้ำดีกว่า อ้าวบ่มีทางไป ห่วย อ้าว ติดอีก แล้วสิไปทางใสล่ะที่นี่ฮึนี่แน่ ใส่ไป ว้าว ห้องน้ำเล็กกระทัดรัด อาบน้ำอาบน้ำ โอ้บ่มีผู้สาวที่ใดมองดอก ให้ ประตูบ่ปิด วาย ลาลาลาว้าย สาวมอง สมมติว่ามีสาวก็แล้วกันนะไอ้ตายแล้ว เฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้ว หนาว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 เฮ้ยหนาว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  เฮ้ยอย่ามองดูฉันนะ พวกแกจะแอบดูซิกแพคใหญ่ๆของฉันนะสิ ไม่มีทางหรอก ไอ้นี่มันชั้น หนังสือหาสุดนอนก่อน เฮ้ยได้แล้วได้แล้วก็ไปได้ต่อดีเนาะใช่มัดเชือก พวกแกนี่อ้าวพวกแกก็ไม่ได้ไปไหนนี่ถ้างั้นฉันไม่ผูกเชือกพวกแกก็แล้วกันนะแต่ขอสั่งว่าห้ามไปไสเด็ดขาด บ่งั้นพวกแก สิได้อดอาหารแน่ มาจุ๊บทีละตัว มั่ว มั่ว เฮ้อ ไปนอนละ วู้ นอนดีกว่า ขอพิวขอพิวเฮ้ยไอ้แจ๊บ วันนี้จะไปขโมยอะไรอีกวะ เฮ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ แกล่ะจะไปขโมยอะไร มีบ้านหลังนึงอ่ะเขาย้ายไปเปิดบ้านที่นั่นแล้วก็ทำฟาร์มเอา เขาขายวัวขายหมูขายไก่ขาย แกะ อ้าวเหรอ น่าสนใจดีดิ แต่วัวตัวนั่นน่ะ มันเป็นพันธุ์อื่นหมดเลยนะ พันธุ์อะไรบ้างอะ พันธุ์ตุ๊กแกพันธุ์ไก่พันธุ์จิ้งจก บ่ล้อเล่นนะบ่ตลกพร้อม วัวพันธุ์อะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆอ่ะ ตัวละ200,000เลยนะเว้ยไม่จริงดิ วัวนมวัวนมเฮ้ยวัวนมมาเหรอ ถ้าเกิดเป็นวัวบ้าน ตัวธรรมดา ก็ประมาณ100,000 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดเป็น วัวนม บ้านมันอยู่แถวไหนบอกมา วันนี้ไปปล้นมันเลย มันมีเต็มคอกเลยเด้ เห็นว่าเก็บตังค์อยู่พร้อม เก็บตังค์มาซื้อบ้านในเมืองน่ะ รีบบอกทางมา ฟาร์มเก่าที่เองเคยย้ายไปอยู่ ไอ้ที่เลี้ยวซ้ายใช่ไหมเฮ้ยเลี้ยวขวาสิวะ อ้อ ข่อยลืมข่อยลืม ทางนี้แม่นบ่ แม่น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  ต้องไปลักทีละโต ทางไหนซ้ายขวา ขวา นั่นน่ะเห็นไหม โอ้ จอดตรงนี้จอดตรงนี้จอดตรงนี้ อ้าว ไอ้ชัยไปไหน โหวัวนมจริงด้วย ควายนมมั้ง วัวนม อย่างนี้ต้องขโมย เฮ้ย ตัวนั้นตัวใหญ่ว่ะปะ ไปเร็วๆๆๆ เฮ้ยหัดเดินเองบ้าง เขานอนหมดแล้ว ว้าวฮ่าฮ่าน้องวัวทั้งหลายไปกับพี่บ่ครับ ถ้าเอาไปขายต่อน่าจะได้กำไรหลายบาท โอ้ยปวดเยี่ยวจัง แล้วมาปวดอะไรตอนดึกๆวันนี้อ่ะเฮ้ย เอ๊ะอะไรแวบๆน่ะ นั่นมัน เฮ้ย จะเอาวัวของข้าไปไหนวะเฮียเด็กน้อยมาแค่เด็กน้อยตัวแค่เนี้ยจัดการได้ ฆ่ามันทิ้งซะ เฮ้ยจะฆ่ามันจริงๆเหรอ จะฆ่าเด็กน้อยหรือจะยอมเสียวัวไปล่ะฮะฆ่าเด็กหรือว่าเลือกเงินจ๊ะบอกพี่มาสิ ไม่กล้าลงมือฉันลงเองเฮ้ย มีดยาวจังวะ เฮ้อ สู้ฉันได้ก่อนสิเฮ้ย ผมจะขึ้นไปบอกแม่บอกแม่เหรอ ฮะ ถ้ามึงบอกนะ ตาย ไม่ เชือกเชือกเชือก เฮ้ยตายแล้วเหรอกระจอกจังวะ มันยังตายไม่สนิทด้วยเพื่อน ดูซิว่ามันจะมีลมหายใจอยู่ไหม กูจะกลับมาล้างแค้นมัน ที่มึงทำกับกู กู จะไม่ปล่อยมึงไว้แน่แม่เด็กพูดคำหยาบซะด้วยแฮะ ขนาดฉันกับมันน่ะ ยังพูดว่าแกเลย เด็กนี่ ปากเสียจริงๆ ไปเว้ย เอาวัวไป ไปขึ้นรถ ไป ไปเร็วๆเดี๋ยวมีคนมาเห็น รออยู่ด้วย ไปเร็วๆขึ้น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  ขึ้นครบกันยัง วัวขึ้นแล้วไป ขายเตาอ่ะ พวกนี้ <laughs> เรารวยเละแน่ เช้าวันต่อมา เฮ้ยวันนี้ตื่นไปทำกับข้าวให้ลูกดีกว่า ไปปลุกเบนเทนไปโรงเรียน เบนเทนลูกเบนเทน เอ้าหายไปไหนของเขาแล้วเนี่ยฮะ ไปอาบน้ำแล้วเหรอ ทำไมวันนี้ตื่นเช้าจัง ก็ไม่ได้ยินเสียงน้ำไหลนี่ เบนเทน เบนเทนอะ เบนเทนลูกเบนเทนตื่นดิตื่น เบนเทนลูก เบนเทนลูกตื่นก่อนสิ ใครทำลูก ทำไมเลือดถึงแข็งตัว หรือว่า ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เบนเทน ฉันจะตามหา คนที่ฆ่าลูกชายของฉัน จะจับ ลากมันมากราบลูกฉัน เบนเทนลูก เบนเทน ไปหาหมอก่อนนะลูกนะ แม่ไม่มีรถด้วย ไปกันแบบนี้เถอะลูกนะปะ แม่ขับได้อยู่ ไม่ ใครเป็นคนทำ ฉันมีลูกแค่คนเดียวอะ เบนเทนลูก ลูกคงเจ็บปวดทรมานมากเลยสินะ เอาคือตกมาอยู่นี่ได้ล่ะ แม่รู้นะว่าลูกทรมานแค่ไหน ดูจากสภาพลูกแล้ว เจ็บปวดมากเลยใช่ไหมลูก โรงพยาบาลอยู่ในเมือง แม่ต้องขับรถจักรยานหนู คุณหมอ คุณหมอช่วยลูกฉันด้วยค่ะ มันเลือดมันแข็งตัวนะครับ เหมือนว่าจะตายเมื่อคืนนี้อะครับ ช่วยชีวิตอะไรไม่ได้แล้วครับ ต้องเผาศพอย่างเดียว เบนเทน คุณหมอ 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 ช่วยลูกฉันด้วยนะคะ ฉันอยากให้ลูกชายของฉันกลับมาเป็นปกติ นี่คุณ ผมไม่ใช่ปรมาจารย์นะครับ ที่จะมากู้คืนเด็กคนนี้ได้ ถ้าเกิดผมเป็นเว่ยอู่เซียนได้นะ ผมช่วยลูกคุณไปตั้งแต่นานแล้วแหละ คุณก็มาเป็นสิคะ คุณจะจัดพิธีฝังศพไหมครับ ไม่ ฉันจะไม่ต้องเผา ฉันจะไปฝังที่บ้าน คุณไม่ต้องมายุ่ง เบนเทนแม่จะฝังหนูไว้ตรงไหนดีลูก วัว วัวหาย แจ้งความสิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เวลามาเล่นมุก วัวหายเหรอ เดี๋ยวฝังศพลูกไว้ตรงต้นเงินก่อนนะลูกนะ เอ้ย ต้นทองสิ ท็อปเทนลูก หลับให้สบายนะ แม่จะลากพวกมันมากราบเท้าลูกให้ได้ แต่ตอนนี้แม่ขอไปตามหาวัวก่อนนะลูก วัว 1 2 3 หายไป3ตัว ตัวที่อยู่หน้าเมื่อวานนี้ ไอ้พวกโจรขโมยวัว สักวันเถอะ ฉันจะพาไอ้ตูดแหลมนี่ไปตดอัดหน้ามันแน่ ทำไมเมื่อวานนี้ ทำไมเมื่อคืนนี้ฉันถึงไม่ได้ยินเสียงลูก ทำไม เฮ้ย วันนี้เอาอีกปะวะ วันนี้แม่งขายได้โคตรดีเลยว่ะ ถ้างั้นไป รวยเละแน่ๆเรา ฉันก็ว่างั้นแหละ เราก็แค่ไปหลอกขายให้กับชาวต่างชาติ แค่นี้ก็ได้ตังค์เพียบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัว วัวจะชน วัวจะชน ใจเย็นๆด้วย ใจเย็นๆ อย่าชนคอยด้วย อย่าชนคอย เฮ้ย ช่วยกันหน่อยสิเว้ย แม่งเชือกก็แก้ยากชิบหายเลย ตึง เฮ้ยเฮ้ย ไอเด็กคนนั้นนี่วะ พวกแกเป็นใคร จะมาขโมยวัวบ้านฉันอีกแล้วเหรอ แม่ เมื่อวานนี้ ยังฆ่าฉันไม่พอ แถมขโมยวัวสุดที่รักของฉันไปอีก ฉันยอมแล้วนะ ฉันแค่ฆ่าแกรอบเดียวเอง รอบเดียว ก็ฆ่าฉันอีกสิ ฆ่าฉันอีกสิ เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษแล้วมันได้อะไรวะ ฉันจะมาแก้แค้น สิ่งที่พวกแกทำกับฉันไว้ ฉันไม่ให้อภัย ฉันไม่ให้อภัย เฮ้ย ผีเด็กอาฆาตแล้วว่า ไปไว้วัว เอาวัวไปด้วย เอาวัวไปด้วย ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก เฮ้ย ทำไมไม่ฆ่าคนด้านหลังด้วยเล่า ฉันจะฆ่าแกคนเดียว อย่าทำให้ฉันโกรธ แกทำให้แม่ฉันเสียใจอย่างหนัก แกทำให้ฉันตาย ฉันจะฆ่าแก อย่าฆ่าพวกฉันเลยนะ ฉันขอร้อง พวกฉันผิดไปแล้ว ทีหลังพวกฉันจะไม่ขโมยของใครอีกแล้ว จะไม่ฆ่าใครอีก งั้นเหรอ ฉันจะเชื่อใจพวกแกได้ไหมล่ะ เชื่อใจฉันได้